โอ้ย สูขอขำแน่ ขอขำแน่ สูเอ้ย แม่นไผ แม่นไผไปสอนอีติ่งนั่น อีติ่งข้างแคม อีติ่งข้างไก่น่ะนะ วีซ่าของผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องไปต่อที่เมืองไทย มึงเอาส่วนไหนคิด มึงไปถามอากูไป มึงว่ามึงบ่ได้เรียนหนังสือนะ กูว่าแล้วการศึกษานี่ต้องสำคัญที่สุดนะคะ ณ ตอนนี้ โอ้ย แล้วกูละงึดเติบนะ โอ้ย ถึง ตม. ปุ๊บเขาจะต้องรวบตัวเลย มึงไม่ได้เป็นอันฆาตกรข้ามชาตินะคะ ไม่ได้ไปปาดคออันซุมฝั่งพุ้น อันเดสมอเล่ สิมาจับจั่งใดล่ะสาว ผู้หญิงไทยที่อยู่ในต่างแดนทุกคนนะคะ จะบอกให้นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปต่อวีซ่าที่เมืองไทยค่ะ ต่อที่นี่ละค่ะ ต่อที่คุณประเทศที่คุณพำนักละค่ะนะคะ ไม่ได้ไปต้องไปต่อที่สถานทูตเมืองของไทยด้วยซ้ำนะคะ ต่อของนี่เลยค่ะ ของแต่ละอำเภอที่นี่เลยค่ะนะ โอ้ย อยากจะโชว์ความเจริญ <laughs> สมองมึงก็โง่โง่ กูบอกแล้วอย่าสแต็กหลายปลาซิวนะ ไปสแต็กปลาแซลมอนมั่งนะ มึงจะได้ฉลาดขึ้นมั่ง โอ้ ตายห่าแล้วนะคะ และถ้าถึงคุณจะถือ ถึงผู้สาวไทยจะถือพาสปอร์ตสองเล่ม หรือถือสองสัญชาติก็ตามแต่ ตราบใดที่เดินเข้าประเทศไทยด้วยพาสปอร์ตไทย คุณไม่จำเป็นที่ต้องไปแต้มวีซ่าค่ะ แต่ถ้าถือเอาพาสปอร์ตของที่คุณพำนักอยู่เข้า คุณสามารถอยู่ได้ไม่เกิน 3 อาทิตย์หรือ 4 อาทิตย์นะคะ ไม่เกินนี้ โอเค เข้าใจ เออ แต่ก็คงไม่มีคนไทยคนไหนแล้วปัญญาอ่อนที่จะถือพาสปอร์ตต่างประเทศไปปั๊มเข้าประเทศตัวเองนะ เฮ้ย สมองหนาปัญญาทึบหลายสู โอ้ย คักเนาะ เออ ไป ว่าแล้วก็ไปจ้า ขอบคุณอีเสียบนะจ๊ะที่เอาออกมา <laughs> ขำ